สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกันกับผมพายุเขยผู้ไทเขาวงอีกเช่นเคยคือเก่าครับมื้อนี้ สิพาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินครับ อันนี้อุปกรณ์หากินเฮา สิพาพี่น้องไปหาใส่กับนี่ครับพี่น้อง นี่คืออุปกรณ์หากินของเฮา นะครับนี่คือกับไม้ไผ่เนาะ อ่ะ ไปพี่น้องเฮา หา คล้องหนูใส่กับครับ ครับเฮาก็สิ พุ่นละพี่น้อง ดอนฟากทงทางพุ่นละ นะครับสำหรับมื้อนี้เฮาก็สิไปหาเลาะ ใส่หนูเนาะ อ่าส่วนมากก็สิเป็นหนู ทองขาวนะครับหนูน้ำ หนูซิ่งแน่ถือกนะครับสำหรับกับไม้ไผ่ นี่แหละพี่น้องวิธีอีสานบ้านเฮาหาอยู่หากิน โอ้ดอนพุ่นละพี่น้อง ไปครับ ผมเฮามาเจอไม้แรกนะครับ นี่เป็นคลองหนูที่อยู่ เป็นคุยแดนพอดีนะครับเป็นคุยแดนพอดี ครับคลองหนูออกมาขางนี้ พี่ไปนี่ ฮะเดี๋ยวเราใส่ไม้แรกครับ นี่นะครับสำหรับไม้แรกของเรานะครับ ใส่แล้วก็อ้อยเข่าสารกับห้ำใส่กันนะครับ เอา ถ้ารอรุ่นนะครับมืออื่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นไม้ที่สองพี่น้อง ออกจาก โขดหินมาก้อนหินมาครับนี่คลอง คลองเป็นเปลี่ยนเลย น่าจะเป็นหนูทองขาวครับพี่น้องนี่หลังนี่ เอาไม้ที่สองพี่น้องผ่านไปครับ อุ้ยมาคลองนี่ก็คักคือกันพี่น้อง คุณนะ เอาก็ใส่ดักไปนี้พี่น้อง เอา มัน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  เหลืออยู่สี่ห้าหลังเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สีเลาะใส่ไปน้ำ ขางปลานี่แหละพี่น้องพูดนะ เอาละ ไปพี่น้องไป ก็หาเลาะใส่กับเนาะ อ่ากับดักหนูตามวิถีอีสานบ้านเฮาหาอยู่หากิน นอนให้นอนหน้าคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง นะครับนี่ก็คือ บริเวณที่เฮา หาเลาะใส่เนาะพี่น้องเนาะน้ำให้หน้านี่ละพี่น้อง น้ำให้หน้าเลาะ ใส่เบิ่งคลองนี่พี่น้อง คลองเต็มเลยได้นี่ นี่ นะพี่น้อง ฝากฝากเบิ่งติดตามไปครับ หาอยู่หากิน เอาเดี๋ยวใส่อีกจักหลังก่อนพี่น้องเด้อ ใส่นี่ละ เอาครับพี่น้องไม้นี่ก็คือสิเป็นไม้สุดท้ายนะครับ คุณนะขางกันแท้ คลองแลนมานี่นะครับ แลนมานี่ก็ออกไปพุ่นนะครับเอา มันหมานครับมืออื่น ให้พี่น้อง ติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิเป็นจังใดนะครับ ไม้สุดท้ายแล้วไม้นี้นะครับ นี่พี่น้องคลองเป็นแป้นมานะครับ วิธีหาอยู่หากินของเฮามื้อนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจสำหรับมื้อนี้นะครับเฮาก็ใส่ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เบิดทุกหลังแล้วฝากพี่น้องติดตามด้วยพี่น้องเด้อคลิปหน้านะครับสิพาพี่น้องมายามว่าสิได้จักตัวเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ลาพี่ลาน้องซ้ำนี่คลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้ผมพายุเคยผู้ไทยขอลาพี่ลาน้องไปก่อนขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องสวัสดีครับ